จบแล้ว
จบแล้วจบแล้วจบมาสิบสามปีแล้วสิบสามปี
จริงป่ะครับหน้าหน้าหนุ่มมากครับคุณหมอครับ
ครับครับ
นึกว่าเป็น extern
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วโอ้ extern ไปสิบสามปีที่แล้วแล้ว
หน้าหนุ่มมากหน้าหนุ่มมากโอ้โหครับผม
ครับ
หน้าเด็กเด็กเลยคุณหมอ
ทีนี้ดีครับดี
เด็กมากครับเด็กมาก
ครับดีมากเลยฟื้นตัวเร็วเร็วมาก
เร็วนะครับ
เร็วมากเร็วมาก
กำลังใจครับคุณหมอ
คือ คือตอนเนี้ยซี่ซี่ซี่โครงหักนี่หักหักหักจากกันหมด
ใช่กำลังใจ หักสี่จากการกระแทก
ไม่ไม่หักหักแบบ
นะฮะ หักมันหักมันหักนี่คือมันแยกอยู่แล้ว
หักแบบ หักอยู่ใช่ไหมครับหักไว้เนี่ยครับ
ใช่หักหัก
แยกจาก
คือเวลา
แล้วก็งอ
กันได้
มันชนเนี่ยมันชนใช่มันจะประสานกันเวลามันชนมันหักแล้วมันงออย่างเงี้ยงอเสร็จปุ๊บมันทิ่มปอดรั่วลมรั่วแล้วก็มีเลือดออกใน
ประสานเอง แต่ไม่ถึงกับทะลุใช่ไหมครับ
อืมมันก็ไม่ทะลุแต่มันมันมันทิ่มมันรั่วแต่ถ้าทะลุนี่คืออาการจะหนักกว่านี้เยอะจะฟื้นตัว
ครับ ครับ ยาก
ยากครับอาจจะต้องผ่าตัดใหญ่ด้วยซ้ำ
นี่ กลัวผมกลัวเรื่องเรื่องปอดอย่างเดียวพอบอกซี่โครงหักเนี่ยผมไม่กลัวแต่ว่าพอ
ใช่
คนรายงานไปบอกว่ามีซี่โครงทิ่มปอดด้วยผมก็เลยบอกกลัวตรงเนี้ย
ที่ ที่ครับ
แต่ว่าดูจากไอ้เครื่องเครื่องช่วยเครื่องอะไรเงี้ยเราเห็นว่ามันไม่มีไอ้เครื่องเครื่องเครื่องหายใจที่เจาะจากปอดมาผมก็เลยบอกเออแสดงว่าไม่ทะลุ
อ๋อ ไม่ ครับผมคือมันไม่ไม่ถึงขั้นทะลุแต่มันคงไปทิ่มปอดแล้วมันก็
เป็นแผลนิดหน่อย
เป็นแผลมันสะกิดเขาเรียกมันสะกิดที่
ตอนแรก สะกิด
สะกิดนิดหน่อย
เนื้อปอดใช่แล้วลมก็เลยรั่วเลือดออกมานิดหน่อยนะครับ
ปอด ไม่นั่นไม่หน่อยเห็นคุณแม่บอกออกเยอะ
อ๋อครับ
ไม่อันนั้นน่ะคุณแม่ตกใจ
วันวันแรก
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วในแท้งเนี่ยเขาต้องผสมน้ำ
อืม
อ๋
เขาต้องผสม
คือเขาเรียกเป็น
อ
น้ำเป็นระดับน้ำ
เป็นอะไรนะเป็น
กันไม่ให้ลมมันเข้า
ก็เลยดูเยอะ
กันไม่ให้ลมมันย้อนเข้าไปอ่ะ
ใช่
ก็ไม่เป็นไรถือซะว่าเอาเลือดไม่ดีออก
อ๋อ
อืม
ๆวันวันนี้ก็ดีต้องไปปั๊มน้ำมันนะไปเติมลมใหม่
ไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่ไม่ไม่ต้องขนาดนั้น
นอ ไม่ขนาดนั้นนะ
แล้วแล้วตัวปอดพักฟื้นนี่ต้อง
อันนี้นี่ไม่เยอะ
อย่าหัวเราะนะหัวเราะเนี่ยเจ็บ
ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ อย่างน้อย
อย่างน้อยนี่ตัวปอดนี่ก็อาจจะเป็นประมาณสักสองสัปดาห์ตัวปอดนี่มันครับแต่ตอนนี้ก็ดี
คือคือจริงๆโอเขามีคิววันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกแต่ผมจะตัดออกไปก่อนผมจะให้เขาพักก่อน
อืม ครับ ครับ
ผมจะไปถ่ายฉากอื่นก่อน
ครับ
และอีกสักอาทิตย์หนึ่งถัดไปเนี่ยก็ประมาณต้นเดือนเนี่ยเบาๆเบาๆฉากเบาๆครับ
ถ่ายถ่ายฉากเบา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 ๆเนาะคงไหวอยู่เบาๆนี่ไหวอยู่นะครับ
คือเดินเดินพูดพูดอะไรเงี้ยได้ไหม
ได้ครับได้ได้
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจะให้ไม่ขยับเขยื้อนเลย
โอ้ย
เสร็จเสร็จปั๊บจะเอารถเข็นมารับเลยเอาเข็นมารับเลย
เอารถเข็น เอาบทบทรถเข็นเลยไหมฮะ
เออเอาไหมเปิดตัวยมทูตกับรถเข็นเลย
โอ้ครับ
คุณหมอครับอันนี้จะไปพักพักฟื้นที่บ้านเมื่อไหร่ครับอีกกี่วัน
อืม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอฟิล์มวันนี้อะครับรอฟิล์มวันนี้ว่าตัวของปอดมันกางเต็มที่หรือยัง
อืม
ลมมันมีเหลือลมค้างอยู่ไหมเหลือเลือดค้างอยู่ไหมถ้าไม่มีเราก็ดึงสายออกเราก็ดูอาการสักวันหนึ่งนะครับถ้าไม่มีอะไรก็กลับทานยาต่อที่บ้านได้
พรุ่งนี้ถ้าไม่มีก็พรุ่งนี้แล้วแหละ
ถ้าไม่มีนะครับ
อืม
ต้องขอดูฟิล์มก่อนนะครับ นอน
อย่างนั้น
ทุกอย่างขึ้นอยู่กับปกติ
สองสามวันนะ
นอนอืมแต่ฟื้นฟื้นตัวเร็ว
แล้ววิธีวิธีพักฟื้นให้หายเร็วที่สุดต้องต้องปฏิบัติตนยังไงบ้างครับ
อยู่นิ่งๆ ก็อยู่นิ่งๆครับมีมีโซน
อืม
พยายามนอนนอน
นอนนอน ครับ
แต่ก็เดินได้ใช่ไหม
เดินได้ทำกิจวัตรประจำวันได้แต่ต้องระวังล้มอีกนะ
อืม
เพราะว่า ถ้าล้มอีกมันสั่น
ก็สุดเลยทีนี้
อันนี้สุดเลยเพราะมันแยกอยู่ละ มันมันถ้าล้มอีกมันก็ มันจะงอเข้าทิ่มต่ออีก
งั้นตกลงผมประกาศได้นะว่าโอเล่นได้นะครับละคร
จะจะก็ได้ครับแต่ขอบท
ได้นะครับ
บทที่มัน
เบาๆไม่บู๊ครับไม่บู๊เพราะว่า
พูดพูดว่าใน
คนนี้ไม่รับบทบู๊อยู่แล้วครับ
ในละครบู๊ก็รับไม่ได้ฮะรับบทบู๊ที่ไรออกมาเป็นกระเทยทุกที
ครับ
ขนาดนั้น
เออจริงๆ
โอเคครับ
ฟันดาบกับพี่เป็ดเชิญยิ้มออกมายังยังจะ
บดินทร์ดุกไม่เหรอ
ตลกเออบดินดุก
บดินทร์ดุกตอนนั้นฟันดาบกับบดินทร์ดุก
ออกมาอย่างเหมือนกระเทยเล่นตลก
ตัวคนอื่นยุคเขาก็ น้อยขึ้นมาเลย
อืม
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์บดินทร์ดุก